Swap and Go เนี่ยเป็นธุรกิจที่ให้บริการสลับแบตเตอรี่สำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะ เราเลยเห็นว่า Delivery เนาะ demand สูงขึ้นมากเลยในระยะหลังๆ โดยเฉพาะช่วงโควิด จะเห็นว่าโหคนสั่ง Delivery เยอะมากไม่ว่าจะเป็น e-commerce นะ Express หรือว่า Food Delivery ค่ะ เราก็มองว่ากลุ่มนี้เป็น target group ที่เราอยากจะเริ่มไปก่อนเลย เพราะเรามองว่า 1. เวลาการทำงานของเขาอะมันค่อนข้าง critical เขาไม่สามารถที่จะรอชาร์จได้ เพราะฉะนั้นการสลับแบตเตอรี่เนี่ยก็จะตอบโจทย์ เราคำนวณแล้วว่าถ้าเกิดใช้การสลับแบตเนี่ยมันจะช่วยให้เขาประหยัดทั้งค่าพลังงาน แล้วก็การ maintenance ด้วยในการใช้รถไฟฟ้าค่ะ ถ้าจะมาใช้งาน Swap and Go นะคะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่าน iOS และ Android ได้ทั้งสองอย่างเลยนะ ต้องมีบัตรประชาชน แล้วก็ต้องมีใบขับขี่ด้วยนะคะ ติดต่อมานัดวันรับรถ แล้วก็จ่ายค่ามัดจำก็ใช้ได้เลยค่ะ
เข้าไปแอปพลิเคชันของเราเนี่ยก็สามารถ register นะครับสมัคร Account Username นะครับแล้วก็เลือกแพ็กเกจที่ต้องการ ปัจจุบันเรามีแพ็กเกจอยู่ 2 แบบนะครับ แบบที่1เนี่ยก็คือแพ็กเกจแบบ Unlimited Swap กี่ครั้งก็ได้ต่อเดือน แบบที่2เนี่ยจะ swap ได้ 10 ครั้งต่อเดือนนะครับก็แล้วถ้าเกิดใช้หมด 10 ครั้งเนี่ยก็จะเติมเพิ่มก็ได้เหมือนกัน การใช้งานเนี่ยทุกอย่างจะใช้แอปพลิเคชันในการยืนยันตัว ถ้าเราไปที่หน้าตู้นะครับ เราก็แค่กดปุ่ม swap ทันทีนะครับ จากนั้นก็มาสแกน QR code นะครับ แล้วก็กดยืนยันการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ทีนี้ระบบก็จะเริ่มทำงาน ตู้ก็จะเปิดออกแล้วก็แบตเตอรี่เก่าใส่กลับเข้าไปครับ แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ออกมาเท่านั้นเองครับ ลูกค้าเองนะครับ ถ้าเกิดเราดูที่ตอนเราเลือกสถานีเนี่ย มันจะบอกอยู่แล้วครับว่ามีแบตเตอรี่ว่างพร้อม swap กี่ก้อน ลูกค้าจะรู้ได้ว่าตู้ไหนมันพร้อมให้เรา swap ลูกค้าจริงๆ สามารถทำการจองได้ด้วย เช่นเราเห็นว่าตู้นี้เหลือน้อยนะ เราก็แค่กดจองเพื่อจะได้แน่ใจว่าเราไปถึงตู้แล้วมีแบตเตอรี่แน่นอน รถรุ่นปัจจุบันของเราเนี่ยทำความเร็วสูงสุดได้ไม่เกิน 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะการวิ่งมันจะอยู่ที่range ประมาณสัก 50 ถึง 70 กิโลเมตรนะครับต่อการ swap 1ครั้ง ความคุ้มค่าเนี่ยต้องบอกว่า ตอนนี้เราทำราคาได้ใกล้เคียงกับการใช้น้ำมันเลย นอกจากเรื่องของการประหยัดเงิน เราจะเห็นว่าถ้ารถยนต์เนี่ยจะมีคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาที่ท้องถนน แต่ถ้าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยจะไม่มีพวกก๊าซพวกนั้นออกมา ก๊าซอื่นๆ อย่าง PM 2.5 นะครับ แล้วก็ก๊าซที่เป็นมลภาวะอื่นๆ greenhouse gas ต่างๆนะครับ คนที่ต้องอยู่ใกล้ถนนตลอดเนี่ยก็จะสามารถหลุดพ้นจากพวกมลภาวะทางเสียงไปได้ด้วยนะครับ
Swap and Go นะคะเป็นโปรเจกต์ที่เกิดจากการ brainstorm ไอเดียจากทีม Expresso นะคะซึ่งเป็นทีม Innovation ของปตท.เนาะเป็นการรวมตัวของคนรุ่นใหม่เพื่อช่วยกันคิดหา develop ไอเดียสำหรับ S-curve สำหรับปตท.เราพยายามหา mega trend ดูไอเดียจากการทำธุรกิจใหม่ๆทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นจากการที่เราลงทุนใน venture capital หรือว่า network accelerator ที่เรามีทั้งในประเทศไทย แล้วก็นอกประเทศไทยที่เกี่ยวกับ sustainability หรือว่า new energy ทั้งหมดนะคะพอเราเห็นไอเดียจากตรงนั้นมา เราก็จะมา brainstorm กันในทีม ไอเดียไหนที่ดูจะ work ในประเทศไทย โดยที่เราก็มี criteria ในการ select อีกทีหนึ่งว่า หนึ่งมันเทคโนโลยีมันทำได้ไหมในประเทศไทย เหมาะกับสังคมแบบคนไทยหรือเปล่า Market size ไปได้ไหม บริษัท Swap and Go เนี่ยค่ะ ก็ตั้งขึ้นมาเพื่อ test 3 อย่างหลักๆเนาะหนึ่งว่าเทคโนโลยีเรื่องการสลับแบต IoT ต่างๆ แบตเตอรี่ รถยนต์ GPS อันเนี้ยมัน work หรือเปล่า อันที่ 2 คือคนใช้งานเนาะลูกค้าชอบไหม ตอบโจทย์หรือเปล่า สุดท้ายเขายอมที่จะจ่ายไหม ยอมที่จะซื้อบริการของเราหรือเปล่าค่ะ Swap and Go เองก่อนอื่นเลยคือ 1 เราจะต้องมีแบบ trust culture ทุกคนมีหน้าที่ของตัวเอง มี leadership ในตัวเองในแต่ละ role เช่นเราจะแบ่งคนนี้ดูเรื่องเทคโนโลยี คนนี้ดูเรื่อง operation อีกคนหนึ่งดูเรื่อง marketing เพราะฉะนั้นแต่ละ work stream อ่ะก็จะทำงานของตัวเอง แผนงานของ Swap and Go นะคะ เราจะต้องเพิ่มปริมาณสถานีให้มากขึ้น พัฒนา product ให้ match กับความต้องการของลูกค้าหลากหลายกลุ่มมากยิ่งขึ้น แล้วก็เราจะพัฒนา operation ของเราเนาะให้ seamless ที่สุด ให้ลูกค้าชอบในผลิตภัณฑ์ของเรา อันนี้เป็น key เลยที่เราอยากจะให้มีความสะดวกสบาย ให้แบบรักในบริการของเราค่ะ